สวัสดีค่ะ วันนี้ไซจะมาแนะนำถึงการเลือกใช้สีกันนะคะ สีเนี่ยเริ่มต้นจากแม่สีนะ แม่สีก็จะมีสามสีเนาะ สีน้ำเงิน สีเหลือง แล้วก็สีแดงนะคะ สีแม่สีสามสีเนี้ยนะคะ ก็จะผสมกันได้สีทุกสีที่ตาเราสามารถมองเห็นได้ แต่เวลาที่เราใช้ชีวิตอยู่ในชีวิตประจำวันนะคะ เราก็จะเห็นสีต่างๆมากมาย ซึ่งสีที่เราเห็นก็จะส่งผลต่ออารมณ์ความรู้สึกของเราแตกต่างกัน ถ้าแบ่งเป็นคร่าวๆก็คือจะเป็นสีโทนร้อนกับสีโทนเย็นนะคะ สีโทนร้อนก็จะให้ความรู้สึกอบอุ่น ให้ความรู้สึกเข้าอกเข้าใจ ส่วนสีโทนเย็นก็จะให้ความรู้สึกเย็นๆ สบายๆ สงบ การที่มองสีแต่ละสีอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโทนร้อนหรือโทนเย็น ก็ขึ้นอยู่กับความถี่ของสี ความเข้มของสี แล้วก็ความรู้สึกของคนที่เรามองด้วย เพราะว่าเวลาเราเห็นสีแต่ละสีบวกกับประสบการณ์ และความที่เราจำสีนั้นๆในประสบการณ์ที่ผ่านมา แล้วก็รู้สึกต่อสีนั้นในอดีต เอามาตีความ แล้วก็รู้สึกต่อสีนั้น คราวนี้เวลาที่เราจะเลือกใช้สี เราก็อาจจะต้องดูว่าเรารู้สึกต่อสีนั้นยังไง และอยากจะใช้สีนี้เพื่ออะไร สมมุตินะคะ ถ้าสมมติว่าวันนี้เรารู้สึกหมดแรง เหนื่อยล้า เบื่อหน่าย เราก็ควรที่จะเลือกสีที่ทำให้รู้สึกกระตือรือร้น และมีชีวิตชีวา สีโทนที่มีความสดใส อย่างเช่นสีเหลือง สีส้ม สีชมพู ที่เป็นโทนที่เรามองแล้วรู้สึกสดใส ให้เราเลือกตามที่เรารู้สึกต่อสีนั้นๆ ส่วนถ้าเราอยากที่จะสงบและผ่อนคลาย ในช่วงที่ก่อนนอนที่เราทำงานมาเยอะละ เรารู้สึกว่าอยากให้ตัวเองได้ผ่อนคลายลง ก็อาจจะเลือกสีที่เรารู้สึกสงบขึ้น อย่างเช่นสีฟ้า สีเขียว สีม่วง สีแต่ละสีที่เรามองไปตอนที่เราระบายภาพ มีผลต่ออารมณ์ความรู้สึกเรา แต่แต่ละคนก็อาจจะมีความรู้สึกต่อสีนั้นแตกต่างกัน ให้เราดูที่ความรู้สึกของเรา เลือกสีตามที่ความรู้สึกของเราบอก แล้วใช้สีนั้นตอนที่เราระบายสี อยู่กับสิ่งที่เราต้องการ อยู่กับสิ่งที่เราเลือก สงบ มีสมาธิ เราก็มีความสุขตอนที่ระบายภาพนะคะ แล้วไปพบกันในเล่มค่ะ